ต้นแบบคอนแทคเลนส์อัจฉริยะของโมจิวิชั่นพร้อมทดสอบใช้งานจริงในชีวิตประจำวันแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ด จะเจอกับเป็ดอีกเช่นเคยทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มตรงนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เป็ดพาทุกคนมาพูดถึงเทคโนโลยีที่เราเห็นในหนังไซไฟกันเยอะมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแว่นตาที่มีอัจฉริยะในการวิเคราะห์ประมวลผลหรือแว่นอัจฉริยะต่างๆนะครับและเราก็เห็นคอนแทคเลนส์ในหนังไซไฟต่างๆที่เมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถวิเคราะห์ใบหน้าคนนั้นคนนี้ตรวจจับอาวุธได้หรือแม้กระทั่งวิเคราะห์และส่งผลเข้ากระจกตาเราให้เรามองเห็นภาพที่ซ้อนขึ้นมาได้ทำนองนี้ฮะทั้งหมดที่เบ็ดพูดมาเนี่ยมันเหมือนกับการเพ้อฝันไปกับนวนิยายวิทยาศาสตร์พอสมควรเลยแต่ณปัจจุบันนี้ครับเมื่ออัปเดตข่าวล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟัง มีการเปิดตัวต้นแบบคอนแทคเลนส์อัจฉริยะของ โมจิวิชั่น แล้วนะฮะและตอนนี้พร้อมที่จะทดสอบและใช้งานจริงแล้วครับ สตีฟ ซินแคล นะครับรองประธานอาวุโสของบริษัท โมจิวิชั่น นะฮะในสหรัฐอเมริกา ได้แถลงข่าวถึงความคืบหน้าในการพัฒนาคอนแทคเลนส์อัจฉริยะครับหรือเรียกว่า Smart Contact Lens นะครับหรือจอคอมพิวเตอร์ที่บางและเล็กเป็นพิเศษจนสามารถสวมใส่ไว้ติดกับลูกตาได้เลยครับขณะนี้ต้นแบบรุ่นแรกได้ถูกพัฒนาจนสำเร็จแล้วนะครับและพร้อมที่จะนำออกทดสอบใช้งานจริงในชีวิตประจำวันเร็วๆนี้ครับ นอกจากคอนแทคเลนส์อัจฉริยะดังกล่าวจะแก้ไขความผิดปกติทางสายตาของผู้ใช้แล้วนะฮะยังสามารถแสดงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้ปรากฏต่อสายตาขณะที่เรามองสิ่งรอบตัวได้ด้วยครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่านักดนตรีสามารถมองเห็นเนื้อเพลงหรือโน้ตดนตรีขณะที่แสดงคอนเสิร์ตได้ ผู้กล่าวสุนทรพจน์จะมองเห็นบทพูดของตนเองได้โดยไม่ต้องก้มหน้าหรือหันสายตาไปทางอื่น นักกรีฑาจะมองเห็นข้อมูลชีวภาพของตัวเองรวมทั้งระยะเวลาหรือระยะทางที่ยังเหลืออยู่ข้างหน้าก่อนถึงเส้นชัยคิดดูสิครับว่าถ้าเรามองเห็นพวกนี้มันจะอัจฉริยะขนาดไหน และมันจะช่วยเราใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะฮะ โครงสร้างของคอนแทคเลนส์อัจฉริยะนี้นะครับประกอบไปด้วยเลนส์บางเฉียบที่มีขนาดใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ทั่วลูกตาทั้งหมดรวมทั้งส่วนตาขาวด้วยนะครับนอกจากนี้ในตัวคอนแทคเลนส์ยังมีจอไมโคร แอล อี ดี นะครับเซ็นเซอร์อัจฉริยะและแบตเตอรี่ที่มีสถานะเป็นของแข็งรวมอยู่ด้วย รองประธานอาวุโสของบริษัทโมจิฟิชั่นนะฮะเขาได้บอกว่าคอนแทคเลนส์อัจฉริยะของเราเนี่ยทำงานได้ดีในห้องปฏิบัติการครับดังนั้นในขั้นตอนต่อไปเราจะทดสอบว่าชีวิตประจำวันจริงที่สามารถใช้เนี่ยสามารถใช้งานต่อเนื่องต่อครั้งได้นานแค่ไหนและใช้งานได้อย่างไรให้ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ โดยเขาได้ตั้งเป้าหมายไว้ให้ใช้งานคอนแทคเลนส์อัจฉริยะได้ตลอดทั้งวันนะฮะโดยไม่ต้องถอดออกมาชาร์จแบตเลยและเขายังกล่าวต่อด้วยอีกว่าเราคาดว่าผู้สวมคอนแทคเลนส์อัจฉริยะจะไม่ได้ใช้งานมันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันแต่จะเปิดปิดการใช้งานเป็นระยะหลายครั้งเหมือนกับการใช้งานโทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือนาฬิกาอัจฉริยะในปัจจุบัน ทำให้แบตเตอรี่ของคอนแทคเลนส์เนี่ยจะมีพลังงานเหลือเพียงพอที่จะใช้ได้ตลอดทั้งวัน ทางบริษัท Moji Vision นะครับเขายังยืนยันด้วยว่าจะมีการปรึกษาและทดสอบคอนแทคเลนส์นี้ร่วมกับจักษุแพทย์นะครับเพื่อวางแผนแนวทางในการดูแลรักษาและสวมใส่อย่างปลอดภัยด้วยเพื่อป้องกันอันตรายนั่นเองครับคุณผู้ฟังจากการใช้งานนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าคอนแทคเลนส์อัจฉริยะเนี่ยถ้าใช้งานเกินนานเกินไปอาจจะเกิดการติดเชื้อหรือระคายเคืองจนเกิดความเสียหายกับดวงตาได้ครับ ทางบริษัทเขายังกล่าวอีกด้วยว่านะฮะว่าจะออกแบบระบบที่เตือนผู้ใช้ให้ทำความสะอาดและหยุดพักใช้งานอย่างสม่ำเสมอรวมทั้งเตือนให้เปลี่ยนคอนแทคเลนส์ใหม่หลังจากมีอายุการใช้งานครบหนึ่งปีด้วยครับเรียกได้ว่าก็คือแผนการของบริษัทนี้ก็คือว่าทะลุทะลวงเทคโนโลยีใหม่ได้เลยนะฮะและถ้าเมื่อไหร่ที่มีการเปิดตัวเปิดขายจริงๆสำหรับคอนแทคเลนส์ที่เป็นอัจฉริยะแบบนี้นะฮะคาดว่าราคาอาจจะพุ่งสูงเหมือนกันเป็ดไม่รู้ว่าเป็ดจะมีปัญญาแตะต้องหรือเปล่านะฮะ ส่วนปัญหาเรื่องต่อไปนะครับในการรั่วไหลของข้อมูลชีวภาพส่วนบุคคลรวมทั้งการใช้อุปกรณ์ลักษณะนี้ในทางที่ผิดเช่นแอบถ่ายภาพหรือเก็บข้อมูลของผู้อื่นอย่างลับๆเนี่ยซึ่งแว่นตาอัจฉริยะ Google Glass เนี่ยเคยพบเจอมาแล้วนะฮะแม้ว่าทาง Moji Vision จะยืนยันว่ามีการวางระบบเก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคลอย่างดีแต่ผู้เชี่ยวชาญบางรายก็ยังคงแสดงความกังวลนะครับว่าจะทำอย่างไรหากอุปกรณ์แบบนี้ถูกคนนอกดึงเอาข้อมูลชีวภาพซึ่งสามารถบ่งชี้ถึงความคิดหรือความรู้สึกของผู้ใช้เนี่ยให้รั่วไหลออกสู่สาธารณะ ถ้าพูดตามความเป็นจริงเรื่องของระบบความปลอดภัยของข้อมูลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญมากครับคุณผู้ฟังเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้คอนแทคเลนส์อัจฉริยะแล้วมีคนที่ไม่หวังดีเอาไปใช้ในทางที่ผิดเนี่ย เขาอาจจะสามารถโจรกรรมข้อมูลของกลุ่มบุคคลที่ใช้คอนแทคเลนส์อัจฉริยะได้อย่างสบายๆเลยและมันก็จะส่งผลเสียต่อบุคคลมากเลยทีเดียวนะครับ หากมีคนล่วงรู้ขณะที่คุณจ้องมองสิ่งหนึ่ง หัวใจคุณเต้นถี่แรงขึ้นหรือไม่ หรือมีเหงื่อออกมากแค่ไหนตอนที่ถูกถามเรื่องบางอย่าง นั่นเท่ากับว่าคอนแทคเลนส์อัจฉริยะกลายเป็นช่องโหว่ที่อาจจะเปิดให้คนร้ายเข้ามาฉกฉวยข้อมูลส่วนบุคคลไปได้ ดังนั้นแล้วเมื่อมีการพัฒนาเทคโนโลยี ก็ต้องมีดาบสองคมเสมอ มีด้านดีและมีด้านไม่ดีครับเป็นเปรียบเทียบแบบนี้ครับคุณผู้ฟัง ถ้าหากคุณผู้ฟังฟังมาจนถึงตอนท้ายคลิปแล้วรู้สึกมีความกังวล ถ้าหากว่าคอนแทคเลนส์อัจฉริยะจะออกมาใช้งานได้จริงนะฮะ ความกังวลนี้เป็นอยากให้ทุกคนเปรียบเทียบกับการที่เรามีสมาร์ทโฟน การที่เรารู้จัก iPhone รู้จักสมาร์ทโฟนที่เป็นหน้าจอต่างๆนานาที่เป็นระบบอัจฉริยะนะครับ ณ ปัจจุบันเราต้องพูดได้ว่าสมาร์ทโฟนก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันในการถูกโจรกรรมข้อมูล ถูกแฮ็กข้อมูล ถูกลักขโมย หรือถูกโจรกรรมข้อมูลธนาคารต่างๆนานามากมาย ดังนั้นแล้วคอนแทคเลนส์ชีวภาพที่ใช้กับเราและเป็นคล้ายๆคอมพิวเตอร์ส่วนตัวที่ติดไปกับตาเราเนี่ย มันก็จะต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสียร่วมด้วยเหมือนกันครับ แต่เป็ดเชื่อว่าไม่มีอะไรเหนือบ่ากว่าแรงสำหรับมนุษย์ที่จะสามารถหาวิธีการป้องกัน ไม่ว่ามากหรือน้อย ไม่ว่าใกล้หรือไกล หรือไม่ว่าหนักแค่ไหน มนุษย์สามารถพัฒนาเทคโนโลยีได้ มนุษย์ก็สามารถที่จะควบคุมเทคโนโลยีได้เช่นเดียวกันครับ พูดง่ายๆก็คือว่าผู้สร้างไวรัสก็จะต้องเป็นผู้ฆ่าไวรัส ดังนั้นมนุษย์ต้องหาข้อมูลกันต่อไปครับว่าเราจะสามารถปิดช่องโหว่ต่างๆ และทำให้เทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างเดียวและไม่เป็นภัยต่อใครได้หรือไม่ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีคอนแทคเลนส์อัจฉริยะเปิดขายจริงๆแล้วคุณผู้ชมจะซื้อไหมครับ และถ้าคุณผู้ชมซื้อมาเราต้องการใช้ประโยชน์อะไรจากมัน วันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ